ปาดบาดนี้ เน้นๆเลยครับ
โอ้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  ตายกูตาย
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ยกไว้ยกไว้เกอะ
ยกแล้วครับ
โอ้โอ้ เอาบ่ได้
ปาดดึกอะไรเอาก็ได้วันนี้
คือเป็นอย่างที่ว่ามาทายย่ามป่าโดดออกสลู
บ่เลี้ยวบ่สวยโอ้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 
ถ่ายอยู่ครับ หันไปอยู่ครับ
แต่ย่ามป่าโดดจะมาทายได้หน่อยอายคน
<laughs>
ทายแต่ย่ามบ่โดด
ดาวลูกมันไปก่อน
โอ้
เห็นบ่บ่ถือกเลย
ถ่ายเลยเกินมาทายพี่นี่
โอ้โดดต่ำมันหำมันนี่ป่า
ถ่ายนี่ถ่ายนี่
ปลายังมาจังไรเนี่ย
เร็วเร็วนี่นี่
<laughs> โดดใส่หำคนมันนี่ป่า
มานี่เกินนี่นี่เด้มานี่ขย่ามันถือกขย่ามาถือกจะเด้มา
นะครับดัง
ปลาจังไร
ยกเป็นนาเข้าไปนะครับ ถือทุกคนนะครับพี่น้อง
เสียงปล่อยกบบ่ได้ยินฮอดสนสาทั้งคุณน่ะ
เต็มแล้ว เต็มเข่งแล้วนี่ก็ได้คือทานเผาเข่ง
โอ้ยกลัวมันหล่นเลยนะคือบ่ เปลี่ยนนะครับ
มันไปมาในสุด
นี่ครับ เต็มแล้วนะครับของนี้ครับผม
มันต้องลาก
เออมันไม่ทายดอกจะซ่าเร็วๆเนี่ย เฮ้ยบ่ทันเพิ่นน่ะ
หนาว
โอ้ปลานินปลานินมีแต่ปลานินเลยครับ
คือปลานิลล้วนเลยแบบนี้
ไปมีแต่แนวเดียวอ่อยต่อย
ได้ตัวใหญ่บ่ล่ะครับไอ้ปลาปลาในนะครับ
อืมบ่ได้ปลาในน้ำหมูบ่หมาน
ปลานิ่ใส่นี่ ปลานิ่ใส่นี่
ผู้ใดได้ปานนี้ในแน่ยกมือขึ้น ผู้ใดได้ปานไหน
พ่อใหญ่น้อยถือบาทสองพุ่น
ใช่ได้ครับ อืม คิดเส้นค่าบ่ เจ็ดบ่ เอาเจ็ดตัวเนาะ เจ็ดเส้นเอาขาตั้งจะไปเจ็ดศอก
โอ้ยมันมากินเมียไม่ใหญ่สัวปลานินนะ
เออ ไอ้ดอนได้ยินกบห้องบ่
คุณบาทสี่บาทห้าทุกบาทครับพี่น้อง
ห้องกับห้องโลดแล้วมา
บาทเต็ม
ปลาตุ้น ปลาปลาตุ้นกบบ่ ปลาตุ้นกบ
โอ้ยสาดเตือนผมกับมาบาน
ไม่เจ้าออกมาจากเสียงนั่นนี่ยัง ปลาปืนโกบ
คุณเอาโดดไปหาสะดุ้งแม่สมแล้ว
คนน่ะไม่สวม
ห้องแห้งเลยโซ่แม่ตกใจ
ยุงไต่สะดุ้งเบิดพุ่น บ้านหมอกับต้มเดียด
มือเอื้อน บ้านหำไผก็จังซี่ละ
บ้านทำไผเตี้ย
บ้านหำไผ ไปแง่จ้างที่มาประกาศโลก
นะ
มันจะเหมาว่าไม่ไม่สม
ตักเอาตักเอาเลยเนาะมื้อนี้
ซุ่มอีดูขนาดเมาน่ะ
ปลาหล่นเข่งโอ้หล่นของแล้วครับ
เพราะว่าเราก็ได้จ่ายค่าโรงหนอง
บ่พอเปลี่ยนแล้วบ่ครับ
เปลี่ยนลูกมาเปลี่ยนลูก
โอ้
มาเปลี่ยนลูกมาเปลี่ยนลูกมาเข้าคางไว้พี่
ปลาตัวนี้เรียนไปใส่ อ้าขอโทษที่แต่นี่แต่ เป็นแต่นี่ นั้น เขาเล่นที่ไหน
โอ้ยกูโดดออกเมื่อกี้เนี่ยโดดออกจากของเนี่ย
นี่นี่มันออกตาเก่ง
น่าจะได้เส้นค่ะ มันมีพวกเส้น ข่อยหวังว่าข่อยสิได้กินหมดปลาเส้นข่อยก็บ่เห็นจัก
มันสิเห็นดอกแม่
ลูกได้ปลานั่นได้แม่ปลาปลาปลามีแมงคือปลาโกดเป็นปลาหยัง ลูกบ่เคยเห็นแต่แกลูกเกิดขึ้นมาเขาจังเห็นนี่ปลาหยัง
บ่นั่นล่ะเพิ่ง
ปลาหยัง
เพิ่ง
ว่าสิปล่อยสาก็หาที่ยังมันหรอมันสิบ่ตายบ่ใช่น้ำแข็งน่ะ
เราก็ได้ เก็บไปทางไหนล่ะ
หืม
ข้างหลัง
เก็บมาเขานี่เก็บ
เก็บมาเข่าคาไม่สมนี่เก็บ ของบ่ใช่พี่มองหันนะพี่ แม่คู่แล้วเงียวใส่แล้วมองหันนะแม่คู่น่ะ แม่คู่เอ้ยเขาใบตึกปลากับมาตักปลาลูกเอา ที่ดูตึกปลาแล้วแบบนี้
เอา ตัวนั้นก็ยีออกแล้วนะเห็นหัวออกแล้วนะ
ออกรถ
หูใหญ่กว่านะครับ
ทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลา
ทึ่งยกทึ่งปล่อยไว้ไอ้โก
เขาเจ้ายางมาจิ้มแน่ จิ้มจิ้มจิ้ม จึงได้จึงจึงยืนยืนนั่งยืนนั่ง
แบะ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 
เจ็ด
แต่ละบาทครับ
เอาแค่เพื่อเพื่อเพื่อหาป้าก็น้อยคุณก็ได้
อ่าที่เราเนี่ยคนพามันเอาคนมา
นะครับเบิ่งกันชัดๆเลยครับพี่น้อง อืมเกือบแล้ว
แม่สวมลายืมได้บ่ ลายืมใส่จักบืดไหม
ยืมได้จะได้จักน้อย
ครับเพราะว่าสิไปเปลี่ยนให้ดอกไปซุดนี่ก็ไปเปลี่ยนแล้ว มันหล่นไหม หล่นแห้งบ่
หล่นแห้งมันบ่มันไหลออกเบิดแล้วบ่
ไอ้หยอง จะขึ้นไปบ้ากระซ่าไหมไปนะไปใส่นะ
หืม
ที่ไหนจะซื้อกาแฟไว้รับของระเบิดนี่สีเขียว เอาไม่ลานะ
ตอนนี้ก็ผู้ละเข่งเต็มไปแล้วนะครับผม
เอาไม่ลา
ได้เปลี่ยนเข่งกันแล้วครับ
ตอนนี้หมูสิไปสมไอ้ที่ดอกคุณกระไดตัวนึง
ปาดบาทเนี่ยบอลอยู่ข้างใต้ไหนก็
กระสมแม่นี่แหละ
สิบ
ว่าซะต่อ
ไม่เอสวมอยากเสื่องแล้ว
คนผสมกับคน ปลาอยู่ข้างใต้ จะมันสอนปลาข้างใต้จ้ะ
เออกินแล้ว กินมาหลายแล้ว
ปลาข้างใต้หลายหลาย
แม่นะโอ้ยโกดตั้งเต็มเมื่อกี้เป็นสิบนะครับ
ถ้าว่ากันสะดุ้งที่เหนือได้เบิดเลย
แม่นะครับ นะ
ถือเจ็บเอาก็มาถือเจ็บ
โอ้ แต่ละบาทครับ เบิ่งครับของเจ้านี่ครับ เข่งไงนะครับ
เป็นเข่งแล้ว
เข่งนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนมาเข่งไม่เต็มเลย
ครับผม
ตัวได้ดึงเอาจะไปไหน ผมดึงเอาดิ
อัน
ปลา
กลัวผมแล้ว
ยี่สก เหลืองเลย
ปลามันล้วน
ครับผม
ปลานี่มันล้วนให้อยู่ปลามัน
แต่ยี่สกหลายนะครับมัน
ตกหลาย
มีแต่ใส่เดียวเลย
ส่วนหน่อย
โอ้
อึ๊บ
อันนี้จะนิ่มดุนอยู่ข้างนี้ จะนิ่มอย่างเดียว
อืม
ที่สดมาพาหรือแล้ว
คันรุ่นโน่นสะดุ้ง
เฮ้ยยังเบิดได้ครับ
มันต้องเอารุ่นนั้นซ้ำมันเสียบตาสะดุ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย อยู่โน่นน้องโน่นสะอาดนะ
เนี่ยครับ <laughs> นางนี่ครับเพิ่งไปเปลี่ยนเข่งมากนะครับเนี่ย
ถือร้ายเลย โต
อย่างไงเนาะครับเลยถือหลาย นี่ก็สะดุ้งไงครับสะดุ้งเดินครับ
เอ็นน้อยสะดุ้งสะดุ้งเอ็นยี่ห้ามันเอ็นน้อย ปลาไฟมันเลยไปสู้ดีแต่เอ็นน้อยมันถือปลาดีแต่ว่าปลาใหญ่อยู่ เอ็นยี่ห้า
มันถือปลาใหญ่นี่บ่อยู่ครับ
นั่นเหตาม ที่มันอยากเล็กแน่อาจจะเป็นเล็กแข็ง โอ้เขาเสียวปลาเท่าใดหมื่นโก้
นะ
เขาก็ว่าเสียวสองขิงกับสามถังน้ำแข็งไงมันสิได้
โอ้ยเอาของลงหมดเทใส่กระบะรถ
ปลา
ปาดมาตอนคือทายกาดมาตอน
<laughs> บ่ได้จ้างสิบล้อมาเอาคนบ่
เบ้าเอาซื่อๆได้นี่ นี่จะโตบ่นี่น่ะบ่ บ่ดึงแห้งกับบ่มีเด้
อุ้ย
ปลาขาวสอยอยู่พุ่นเด้ ปลาขาวสอยของตาน้อยนะ
เอาไหมเอาไหม
แนวตะลูกพี่ยกแล้วลูกน้องนี่ก็ได้
ให้ดิให้ดิให้ดิ
เออลูกน้องกูกับคุณตลอดเนาะเออเออเออ เออลูกน้องกูคือคุณแท้เออเออ
ปลา
ลูกพี่ยังไม่แน่ใส่หรอลูกน้องเอ้ย
เอาปลากินเอาด้วย
ใส่พกกินบ่ กินพร้อมเนาะ
บ้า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 
เออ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 คือถอดดี
อ๋อออกตาม
โอ้ยทำน้ำหนานะแม่
มันขวดดีเถอะโต๊ะก่อนเด้อ
เอาปลากดกระสร้างพอบ่ได้สะออนแล้วคือเรื่องเอาวันใดอยู่
อันนี้กูก็เลยออกซ้ำเมียมึง
เอาบ่ต้องเอามันเอายาก ไอไปได้แล้วแม่อันถือกระถือ
ไป
นี่ครับโอ้สองด่างยืนอยู่กลางนี้คักอีหลีครับผมมื้อนี้
ข้างนอกดอกแม่บ่ถือข้างในดอก
โอ้สั่นอ้วน
อึบอึบ
โอ
อึบ
อันนี้ออกลงไป้ไปที่หัน
อึบ อึบเออแต่ว่าดึงข่าวซอยได้ไปยังกว่าทายยูทูบก็ได้
เอา เอา
เรามาดึงข่าวซอยเออสิได้ไหม
ตีคณะสะดุ้ง
เออโอ้ยเบาอวดดีทักเนาะ ผู้ชายกับเสี่ยวซอยเนาะเนี่ยมันถือดงพญาไฟเหรอเห็นมั้ย
เอาครับ นะครับ บาทเนี่ยมันซ่อนนี่เลยครับ
ไอ้ยังนี่ปลานิ่น
นะครับ
ปลานิ่นของงามเนี่ย
นะปลาเป็นสิบเลยครับบาทเนี่ย ถือแฟนถือแน่ครับ
ตัวรุ่นโอ้ย งามอยู่ดิ
ครับไปเปลี่ยนเข่งเลยครับ
จมถึงแล้วเอาบ่ไว้แล้วเดี๋ยวจะเล่าถึงมาเปลี่ยน
เข่งที่จมแล้วเนี่ย
จบหลายงามหลาย
จมแล้วจมแล้วพ่อแล้ว
<laughs>
อย่าห้ามเอียนหยองมันนี่ พอแล้วนะเดี๋ยวจะหนึ่งพอแล้วนะ
ครับหล่นหักหล่นแน่ครับพี่น้อง
ที่สิจม
ถ้าพ่จบจุดซอยเด้อกูได้เอาอะไร
เอาขึ้นซอยนะอย่าใจดำหลายเกิดเป็นคนคือกันเนาะ
ได้หำกระดำเพราะแห้งเราใจยายดำไรบ่
<laughs> ห้ามกระดำเพราะยังใจดำหลาย
ผู้ใดได้หลายจะไปย่างใกล้เด้อ
ระวังหำเสียเด้อเคยจะไปย่างไกลเด้อ
ถือใกล้เด้อ
เอา
โอ้ยสะดุ้งขาดแล้ว
โอ้ยสะดุ้งยังคือบ่คูณแต่สิปานิ่นผมบ่ได้ เจเอง สะดุ้งปลาถือปลานิ่นคือบ่ได้ เอา เอาไอโก้กะเอา
โอ้โห
เอาโอ้โอ้โอ้ปลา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 เพี้ยปลาเพี้ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ปลาจังโก้ปลาจังโก้
ปลาดำปลาดำ
เอามาเห็นนะ นุ่ยนุ่ยเอาเพี้ยนสาววะนุ่ย
โอ้โหตัวใหญ่ดีครับ
โอ้โอ้
ตัวดำๆนี่ปลานี่เพื่อนเน้นปลาเพียนะครับผม
โอ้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 ออกออก
โอ้ยเกือบออก
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ครับบาทนี้ เน้นๆเลยครับ
โอ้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  ตายกูตาย
<laughs>
เอาที่ละเอียด
โอ้โอ้โอ้ยยกไว้ยกไว้เกอะ
ยกแล้วครับ
โอ้โอ้
โอ้ดีตบมันลงน้ำเลย
เอาพอได้
ปลาดึกลายอะไรเอามาได้ปะเนี่ย
ถีบน้ำแน่ล่ะ
ลาละเดี๋ยวลาจะมา
ถีบให้ลาแน่
โอ้ยอย่าว่าลาเถอะ
ว่าลาเพราะว่าบอกให้ผู้ใหญ่กับว่าลาก็หนีกับว่าก็หนีหนู
นะปลาครับพี่น้อง
ว่า ไม่ได้ผลมันแม่มันนี่เนาะ
เอาลายอะไรเด้อขายบ่เบิดเด้อกู
บ่เป็นหยังเฮ็ดปลาแดกก็ได้
<laughs>
หลายไว้ก่อน
ครับ
กูได้ว่าละปลาพี่อะเพราะมันออก
ได้อยู่แล้วครับเมื่อกี้นี้
มันมีวิ่นหันอยู่ มันเลยจัง หานาทีหันมัน จะได้เ
เศร้าผิด
ยักเศร้าของ
ว่า
โอ้
<laughs> แบบนี้ก็ยังมีอีกอยู่ปาด
โอ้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 
ทำไมมันเรื่องน้ำผิดเลย
คนถูกว่าชวบเจ้าของถูกมาละโต ยังไงเอาพี่น้องบ้านเมือง
อืมติดตามหำ
อืม
เอาหลายก็เป็น
เมื่อกล่องแล้วปาเต้นติดตามหำเมื่อกล่องแล้วเด้อ
เอาหลายก็เอาได้หายาก
ฮะ
เดี๋ยวจับ
เอาง่ายๆเอาสร้างหรอก
ขาวด้วยครับผม
แม่น เอาแม่นบาละโตนี่ละห้ามโตไว้
เอาละโตนี่ล่ะแต่ว่า โอ้แต่ว่าผู้นี้เดี๋ยวหลายโตอยู่ดิ
ไป
แบบว่าโตก็จะเอาไปไหนดิ
ไอโกบเอาแล้วบาละตัวไอโกบาละเป็นเศร้าแล้วเนี่ย
มันบ่กำลัง เกินอะไรอ่ะ เกินเดี๋ยวบางของป่าเนี่ยมันลอยหนีเอาตั้งไว้นี่มันไปว่าได้
ครับผม
เขาพูดได้ มันจะเอาปัตตาปานิ่มเนาะของเพื่อนก็ได้จะได้ปานไหน ดู
ปานินซี่ผี
ปานิ่มซี่ผี
ออกก็ขาดเบิด
อีพ่อ พ่อเอาเกียงมาให้หลานแน่
นะสิไปทางไหนกับว่าว่า
อืม
อีพ่อแล้วเล่นน้ำบ่อีพ่อ
พอกูเอาอัน เอาถุงด่างอยู่อันตั้งผมมาให้น้ำเนี่ย
พ่อครู เอาหน้ามากินนะ
ผู้ใดบ่ลงมื้อนี้
มุดกินให้หนองเลย
มื้อนี้ผู้ใดบ่ลงถึกใส่ไอ้บาทนี้
เข่งอยวนโอ้ยด่างตักอยู่ตั้งพวกคู่
ดังตักอยู่ตังผู้นึงเอาหยังเจ้าเสียหยัง เอาหยัง เอาหยังเกต
เอาเพียงครับ
เอาเชียงมาไอ้เกตนะ อ่านมาหอดนี่กู้กระดุ้งขนุกเนี่ยมันลอยอยังหัน
พูดแล้วก็ไปเผาเทป
อันลาบ่ได้ตึกป่า
พ่อครู
ด่างตักอยู่ตั้งละพวกคู่เอามาเบิดเลยหนาด่างแดงๆน่ะโอ้
พ่อครูเอาดางมาให้แม่
เอาเอาเอาตังค์ไปพร้อม
เอาพ่อเออเลยละเขาสูงไง
แล้วบ่สูนดอกขันละพ่อค่อยดอนแล้วค่อยดอนหน่อยโทรหาแล้วทางมา
พ่ออยู่ที่พ่อดอน
ใส่แล้วค่อยได้ไปปลาอ้อยวะ แต่ว่าท่านที่พ่ออยู่ไสพ่ออยู่ในป่าอ้อยเพิ่นว่าโทรหา
คือเราจะเรียก
เฮ็ดสมเฮ็ดปลาแดกแล้วก็เฮาก็ว่าปลาขาวก็จะกระชื่ออยู่ เขาจะเข้าไปตากแดดได้ยื้อแล้วเขาจะไป
แม่ไปตึกว่าแต่น้ำโขงวันนี้ปลาคาน้ำโขงมาจังสิ
โอ้โอ้ คือเป็นอย่างคือว่ามาทายย่ามป่าโดดออกสะดุ้ง
บ่เลี้ยวบ่สวย โอ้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 
ถ่ายอยู่ครับ หันไปอยู่ครับ
ขันย่ามป่าโดดจะมาทายได้น่ะอายคน
<laughs>
ทายแต่ย่ามบ่โดด
โอ้ ไปซัวขายบ้านนั่นโกงข้ามเนาะ
บ้านโกงพานได้ขายดินี่ เฮ็ดสิแลนไปจากเบิดโอ้ยบ้านโกงพานบ่ต้องไปดอกพ่ออีนั่นคือบ่ออกจากท่า
อืม ป๋าถืออะไรก็เอายากนะครับ
มันบ่เว้าเลยมันแย่เอาป่าทั้งใจมัน
แมน มัน
<laughs>
เมาแล้ว
ขั้นสัน
แล่นไปทางโน้นสูงขึ้นไปแก้พะเนตรนี่
สามบาทแล้วนี่เนี่ยกูเนี่ย แบบเนี้ย <laughs> เน้นๆเลย
เน้นๆวะ
นะครับ โอ้หมานะครับมื้อนี้
นิ่มๆก็บ่เอาได้นิ่มๆแบบนี้ แล่นเข้าตลาดรถไฟเอาไปขายส่งโลด นี่แล่นเข้าตลาดขายส่งโลดทำให้สิไปต้มให้หมูกินหมูหวาน
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งหมูจอยบ่มีหอดอันมีแต่กระดูกว่าสิไปต้มให้หมูหมูบ่ได้กินจักเที่ย
มึงใส่กระดูกพ่อมันก็ขี่ดูนะ
<laughs>
เอาหมูมาตะโดดแดงโลกควายไปแล้วว่าเป็นนางยำก็ตาสีออกกระโปรงยังเดี๋ยวคือหอดคิ้วกูแท้มือนี้ไว้กัน
หมู
ที่ไหนบ่ได้ไปมันคืออื้ออื้อก็จ้างหมูบ่ได้ไปสักเทียอะไรก็ได้
หมูกับหมูก็ได้ขี่เนาะ แต่คนได้ขี่ก็ยังงาม
เอ
อันนี้หมูเอาไปขี่แต่ว่ามือละจักร
อ คนบ่ได้จักเทียเนาะก็บ่อยากยามไปได้เด้ โอ้ยเป็นตาตายเถอะบ่เป็นตายั่งเออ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 
<laughs> นะครับ
เออเออเออ
เริ่มแรกของเขาบน
เออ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 
น้ำหนักลดเรียกว่าบักหาโล
เออเออ เออมาทายนี่เนี่ยมันถือกับมาทายจังซี่ล่ะเนี่ยมาถือจะมาทายน่ะอายเพิ่น เออเออ
ทายหนาแล้วน้ำเนี่ย
โอ้ยเจ้าก็จำเสียงนี้เลยล่ะโอ้อีห้าสี่หมูก็ต้องว่าอยู่
เตี้ยสีหมูก็หันเตี้ย
อีห้าสี่หมูมันก็ห้องดีแต่มันถือ
บาทนี้บ่ถือที่บาท
ไปเล่นเห็นเป็นปลาข้างเลย เออเออ เออ เสียงที่สีหมูผู้เดียวบ่
เออยังมาถือกูหลายหลายกูเอายาก
มาห้าไปใกล้น้องเอออยู่ดีไม่แห้งลูกหล่ะเอามึงเบาหมูไปสี่กันบ่มือนี่
มันปากมันเสียงหลอกว่า
สงสัยมันถือเหี่ยวไม่ยสมนะบาทนี้ก็บ่ถือ
น้อยน้อยลงอย่าบ่น้อย
เอาขวดมาเขา
เหี่ยวกับเหี่ยวเบาหวาน
ลงมา
แม่ยังก็ถูก
เอายกมือบายบายเป็นตาตายเถอะ
มาละโตนึงน่ะ
โอ้ยบ่ทันมือแล้วบ่ทันมือแล้ว
มันมียาบาหวานไม่ได้ยาพามาลินสีดบ่ โอ้กูจะตบไปอยู่ปากขาวหัวแข็งนี่
เอาอีกแล้วแอบ
อืออือ อือ
ไม่ตายทีเด้อ
อือ ดูได้ลายเดียวสองตัว ปลาขาวว่ามันสักออกเนาะ ปากขามันสักออก แม่สมมอบหมายกันขึ้นจังโม่งเบ้ากันเป็นกัน
นี่นี่
กลับอีกรอบคุณเลย
อย่าฝ่าด้วยพ่อ
กลับลงไปนี่ขึ้นมากับกลับเขาแล้ว
อย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่มเด้อ
เอาเมื่อนี่ก็เอาจัก จักจักสองสิ่งกับมันได้สองสิ่งกับพ่อละมื่อนี่
อย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่มเด้ออย่าฝ่ายก
เออ
เดี๋ยวยังค่อยคุยกับมันใจเงินมันอีกคน
<laughs>
เราจะไปขอเจ้ามันถึงได้เนาะ
อืม อืม
เอาอีหยังก่อนแม่
อืม อืม อืม
ใส่ถุงมือกันเดี๋ยวจะ
อ๋ออีกแล้ว
น้อยเอ้ยขอขอยก็เป็นตะขออยู่ดอกขอยบ่หมานคือหมู่
ยกยกยก
เออยกออกยก ดียังบอกว่ายก แล้วคนถือกุ้งเพิ่นได้ของบาทละโต
คือบ่มี
ถือคัก
หลาย
ปลาปลาใส่อยู่บ่ไป
<coughs> ถือคักอีหลีเด้อครับพี่น้องสองด่างนี้มื้อนี้
ปลาจัดการ
อยู่ไกลกันนะครับ
ก็เป็นเลขพ่อกันกัน
แต่ว่า
เดินกลางครับผม
โอ้ยหลายแห่งถึงวันละโตนึงแม่
นี่ละว่า
บอแม่นโน่นแหลมทองคนละหนองมันบ่
โน่นหนองช่อง
ลาสิตั้งซักแม่หรอนี่
คนละหนอง
อันนี้เป็นน้องน้อย
อันเขาสิเป็นโลกมืออื่นน่ะเป็นน้องน้อย
เขาสิย่างไปคุณนะเว้ย
โลกน้องโลกหนองแต่ว่าจะ
มื้อมาบ่ล่ะครับไอ้โก
ฮะ
โลกน้อง
มา
มาบ่ครับ
แต่ว่าคันขายปลาว่าเบิดก็สิเอามาขายน้องแม่นโลด
มันคือสิบสามคือกันดิ คนละเดือนบ่
มาขายก่อนลงอย่างนี้นะ
บ่อัน
อื
อ่ามาอ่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 าโอ้ปะคอปะคอมาทำแม่มาทำแม่มามาเทิร์นเลยกระเบิกกระกระบัดเลยเก
มปลาคอครับ โอ้
โอ้ยสิกินปลา
อาจจะละกระเบิกไม่ได้แก่ตัว
โอ้
ได้ใส่ผักขมแล้วปะคอกระดาษนั่นถือปะคอมาทายเนาะ
ถือ
ได้ปะคอมาหันได้ปลาซ่อนหนึ่งตัว
โอ้ยอย่าไปทายแล้วมาทายคอยอยู่น่ะ
ซ่อนหนึ่งตัว ของแท้ของแท้
บางนั้นคือว่าบ่เอากล้องว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
พ่อโล พ่อโลบ่ล่ะครับ
ที่เป็นดาราแล้วมือนี่ดารา
เอา ได้อยู่
ได้ยินบ่ครับใช่ครับ
ยูทูบ
ต้องเสีย
โอ้นะครับปาด โลได้อยู่ครับพี่น้อง อืม เป็นดาวเลยมั้งครับมื้อนี้
ปลาซ่อนได้ปลาซ่อนแล้ว หน่วยเอ้ยผักขมจะได้แกงได้ปลาซ่อนละหน่วย